สวัสดีครับ สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ รวมถึงสมาชิกชาวหมื่นกราฟของเราด้วยนะครับ วันนี้ก็มาในตัวที่2นะครับ เป็นหุ้นที่เข้าตาทางด้านเทคนิคนะครับ ประจำวันที่ 29 นะครับ วันศุกร์แล้วนะวันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับก่อนที่เราจะไปดูแผนการเทรดตัวแอปนะครับ APP เนาะที่จะเรียกว่าแอปนะครับว่าเราจะเทรดกับมันยังไงนะครับ แล้วก็มีกลยุทธ์ในการเทรดแบบไหนนะครับ เราขอเข้าไปในส่วนของตัว Fundamental นิดนึงนะครับ ตรงนี้ต้องฟังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเริ่มมีคอมเมนต์มาว่าเข้าไปที่แผนเทรดเลยได้ไหม Fundamental ไม่อยากฟังอะไร <laughs> ก็อยากให้รู้นะครับ อยากให้รู้หน่อยว่าตัวที่เราจะทำการซื้อขายหรือลงทุนหรือเทรดเนี่ยมันทำอะไรนะครับ เป็นข้อมูล background คร่าวๆนะครับ ตรงนี้ควรศึกษาไว้เนาะเพราะฉะนั้นทิวก็จะไม่ทิ้งในส่วนนี้นะครับฝากฟังกันนิดนึงนะครับ หรือใครไม่ชอบก็กด skip ข้ามไปเอาละกันนะครับ ตัวแอปนะครับตัวแอปเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับจำหน่ายนะครับโซลูชันด้านการออกแบบอย่างครบวงจรนะครับ ทั้งตัวซอฟต์แวร์การออกแบบ ด้านอุตสาหกรรม ด้านสถาปัตยกรรม แล้วก็ก่อสร้างนะครับ ตลอดจนเทคโนโลยีการพิมพ์แบบ 3 มิตินะครับตรงนี้แล้วก็ในส่วนของอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญนะครับ ตัว Price per book ของตัวแอปตอนนี้ปี 67 อยู่ที่ 1.47 นะครับ แล้วก็ PE ratio อยู่ที่ 15.23 เท่านะครับ ส่วนตัว งบกำไรขาดทุนนะครับ งบกำไรขาดทุนรายได้รวมของตัวแอปเนี่ยปี 66 อยู่ที่ 688 ล้านนะครับ ปี 67 อยู่ที่ 714 ล้านนะครับ ก็ปรับตัวขึ้นมานะครับ แต่ว่าตัวกำไรขาดทุนเราจะไม่เห็นว่าปี 66 9 เดือนนะอยู่ที่ 0.2 นะครับ แล้วก็ 9 เดือนปี 67 ตอนนี้อยู่ที่ 0.14 นะครับ ก็ปรับตัวลดลงนะครับ ถ้าเกิดเรากวาดตาดูคร่าวๆก็จะเป็นในส่วนของตัวต้นทุนที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นนะครับ รวมถึงต้นทุนค่าใช้จ่ายในการขายบริหารเนี่ย ตรงนี้มันก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเห็นไหมฮะแต่คราวนี้เราไปดูในส่วนของตัว กราฟกันบ้างนะครับ ของตัวแอปนะครับ เดี๋ยวทิวจะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้สมมติว่าทิวขออนุญาตซูมเข้ามานะไม่เห็นตัวแอปนะครับ ตั้งแต่เข้าตลาดมานะครับตัวแอปตรงนี้ ไปทำจุดสูงสุดไว้นะครับ ที่บริเวณ นี้นะครับบริเวณนี้นะครับก็คือ 5.15 นะครับ ก่อนที่จะปรับตัวลงนะครับ ตัวแอปเนี่ยจาก 5.15 เนี่ยมันดีดขึ้นไปตั้งแต่ประมาณโซนแถวบาท 23 โซนแถวๆนี้นะครับ แล้วก็ไต่ระดับขึ้นไปทำยอดสูงสุดที่5.15 บาทนะครับ ก่อนที่จะปรับตัวลงมานะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับจุดที่เป็นจุดโลของตัวแอปตรงนี้กับจุดโลนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ใกล้เคียงกันนะครับถ้าเกิดเราตีโซนก็ต้องบอกว่า ตัวแอปนะครับลงมาใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆโซน low เดิมนะครับตรงนี้ราคาปรับตัวหลุดบริเวณ low เดิมลงมาด้วยนะครับ แล้วก็กลับขึ้นมายืนในโซนได้นะครับตรงนี้ก็ถือว่ามองว่าตัวแอปถ้าเกิดเราดูเทียบกับ Fundamental อันนี้ เดี๋ยวดูว่ามันจะมีย้อนไปปี 2020 ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูขออนุญาตเช็คไปนิดนึงก่อนนะฮะ2020 ไม่ถึงนะครับ โซนแถวแถวนี้ที่จะดูกำไรต่อหุ้นนะครับ กำไรต่อหุ้น ไปไม่ถึงนะครับมีอยู่ 0.21 นะครับตอนนี้ 0.14 นะครับ ถ้าเกิดเต็มปีดูก็ว่าน่าจะขยับเขยื้อนไปได้สักประมาณ 17 18 19 20 แหละ ก็ต้องดูผลประกอบการในไตรมาสสุดท้ายของตัวแอปด้วยนะครับ แต่ว่าราคาตอนนี้ถ้าเกิดเราตีนะครับ เราตีเป็น EPS ที่ 0.14 สมมติว่าเราให้ EPS ที่ 0.18 แล้วกันนะครับ ทิวตีเป็นเท่ากันให้เลยนะครับ .14 นะครับ หารนะครับ3บวก.14อันนี้จะทำเป็น forecast EPS เนาะก็จะได้ 1.86 นะครับ เรา <coughs> คูณ PE แบบธรรมดาธรรมดานะครับ 15 เท่าก็จะได้อยู่ 2.80 นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1.80 ก็ถ้าเกิดมันไม่ กระเลียวกระลาดมากนะครับ ก็คือทำรายได้ให้เพิ่มขึ้นได้ แล้วก็พยายาม ไปแก้ปัญหาในส่วนของต้นทุน แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการขายบริหารได้ถือว่าแอปก็ยังเป็นหุ้นที่น่าจะพอไปได้นะ เพราะว่าราคามัน drop ลงมาค่อนข้างแรงเนาะโอเค คราวนี้ เรามาดูตรงนี้กันบ้างนะครับตัวแอปเนี่ยล่าสุดนะครับ ปัจจุบันตรงนี้ทิวยังมองว่าโครงสร้างใหญ่แน่นอนแหละ มันยังเป็นโครงสร้างของเทรนขาลงอยู่นะครับ เห็นไหมฮะโครงสร้างของเทรนขาลง ขาลงแบบนี้เดี๋ยวทิวขีดให้ดูนะครับ จะได้ฝึกดูฝึกวิเคราะห์ตัวกราฟไปด้วยเนาะ ขีดไม่ตรงซะแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ยังอยู่ในโครงสร้างของเทรนขาลงนะครับ เทรนขาลงตรงนี้นะครับ แล้วก็ระยะสั้นตรงนี้ก็มีการสร้าง โครงสร้างของเทรนขาขึ้นขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นะครับ ก็คือบริเวณจุด low ที่มันทำนะครับ ตรงนี้ทำ high ไปทำ high ไปเนาะตรงนี้ low ตรงนี้แล้วก็มา swing low ตรงนี้นะครับ ก็ทำลักษณะของยก high แล้วก็ยก low ขึ้นนะครับ ในระยะสั้นนะครับ คราวนี้ตัวแอป <coughs> ต้องบอกว่ารอบนี้นะครับ ราคาปิดไปบาท 86 นะครับ แล้วก็มีจุดที่เป็นแนวต้านสำคัญอยู่ที่โซนแถวๆประมาณบาท 90 ถึง2บาท 30 ตรงเนี้ยที่มองว่าถ้าเกิดแอปมันมีจังหวะไล่นะครับหรือมีข่าวอะไรเข้ามากระทบซึ่งเป็นข่าวเชิงบวกเนี่ยก็มีโอกาสที่ราคาจะดีดขึ้นแรงๆได้นะเพราะฉะนั้นก็เก็บไว้พิจารณา เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เข้าตาเนาะถ้าเกิดแผนในการเทรดตัวแอปนะครับ1คือเราต้องดูว่า ตลาดมันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ถ้าตลาดเปิดมาในวันศุกร์นะครับ แล้วก็มีการย่อตัวนะครับ มีการย่อตัวยังไม่สามารถที่จะไล่ขึ้นไปยืน 1,430 ได้นี่พูดหมายถึงเซ็ตนะครับ เรามาดูแนวรับตัวแอปตั้งแต่บาท 80 นะครับ โซนแถวๆนี้นะครับ บาท 80 ไล่ลงมานะครับ ถึงโซนแถวๆประมาณบาท 75 โซนแถวๆนี้นะครับ ถ้าเกิดตลาดลบนะ บาท 75 ถึงบาท 80 เนี่ยเป็นจุดแนวรับแอปนะครับ เพื่อที่จะเล่นให้มันประคองในเทรนขาขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดตลาดเปิดมาแล้วบวกกลับไปยืนบาท 30 ได้ ตรงนี้จึงก็มองว่าแอปก็มีจังหวะที่จะไล่ขึ้นนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดมันสามารถผ่านแล้วก็ยืนบาท 90 ได้เนี่ย ตรงนี้ก็มี room upside ขึ้นอีกพอสมควรนะครับตรงนี้นะครับ คราวนี้จุดที่เราควรให้ความสำคัญกับตัวแอปก็คือตรงบริเวณบาท 73 นะครับ บาท 73 ตรงนี้ดูใส่เป็นสีแดงไว้นะครับ ตรงนี้เป็นจุด SL นะครับ ถ้าเกิดราคาต่ำกว่าบาท 73 เนี่ยทิวมองว่าแอปเนี่ยจะเสียทรงแล้วนะครับ เสียทรงแล้วก็มีความเสี่ยงที่ราคาจะหลุดกรอบนะครับ จะหลุดกรอบแนวโน้มขาขึ้นตรงนี้นะครับมันก็จะเล่นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็หลุดกรอบลงมาตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นราคาต่ำกว่าบาท 73 เนี่ยก็ไม่ดีแหละนะครับ หาจังหวะค่อยๆปล่อยของออกหรือ SL ออกกันนะครับคราวนี้ถ้าเกิดเรามาดูในเรื่องของตัว risk and reward ratio นะครับ สมมติว่าเราตีเราได้ average app อยู่ที่โซนแถวๆประมาณบาท 77 นะครับ บาท 77 เนี่ยไปบาท 90 เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 7.41% นะครับ แล้วถ้าเกิดขึ้นไป 2 บาทเนี่ยจะอยู่ที่ 21% นะครับ แล้วก็ไปแนวต้านสุดท้ายบาท 30 จะอยู่ที่ประมาณ 30% โซนแถวๆนี้นะครับ ส่วนตัว SL นะครับ ถ้าสมมติว่าเรา average ตัวแอปได้ที่บาท 77 นะครับหลุดบาท 72 มาเนี่ยเรามี SL ต่ำนะครับ ก็คือลบประมาณ 3% โซนแถวๆนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครรับความเสี่ยงได้ก็จะรอมันหลุด swing low ตรงนี้นะครับ ก็คือหลุดบริเวณบาท 67 ลงมานะครับ หลุดบาท 67 ลงมา สมมติว่าเรามา SL ที่บาท 66 ตรงนี้ก็จะประมาณลบประมาณ 6.26% นะครับอันนี้ก็เป็น risk and reward ratio นะครับ ที่เราเอาไปวางแผนในการเทรดของแต่ละคนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับตัวแอปนะครับ จะเป็นตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับ SYMC เป็นตัวแรกนะครับที่ทิวทำคลิปวิเคราะห์ไปนะครับประจำวันศุกร์เนาะหุ้นที่เข้าตานะครับ ก็ถ้าเกิดใคร <coughs> ยังไม่ได้ดู SYMC ก็ลองไปดู SYMC ก่อนนะครับเผื่อชอบตัวไหนหรือบางคนอยากเทรด2ตัวก็เทรดได้นะครับ เทรดตามแผนแล้วกันนะครับ แต่อย่าลืมว่าจุด SL นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดเทรดนะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นตอนนี้ทิวก็มองว่ายังไม่ได้มีสัญญาณบวกอะไรขนาดนั้นนะครับ ตรงนี้แต่ทิวจะพยายามหาหุ้นมานะครับให้เทรดเดอร์แล้วก็สมาชิกหมื่นกราฟทุกคนเนี่ยให้มีจังหวะในการเทรดนะครับ แล้วก็สิ่งที่ทิววิเคราะห์ไปเนี่ยขอบอกว่าทิวดูมาค่อนข้างครบหมดแล้วนะครับ ค่อนข้างครบหมดแล้วเกือบทุก time frame นะครับ แล้วก็เช็ค fundamental เช็คตัว fair value ว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับแต่เราก็อย่าประมาทนะครับ แล้วก็เข้าออกตามแผนที่ทิว วางไว้แล้วกันนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปลักษณะแบบนี้ ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ทิวหน่อยแล้วกันนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ถ้าเกิดใครไม่เคยถูกใจนะครับ <laughs> ไม่เคยถูกใจไม่เคยแชร์เลยก็ยังไงก็ลองกดถูกใจดูให้หน่อยแล้วกันนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับวันนี้นะครับอาจจะหยุดเพียงแค่ 2 ตัวนะครับ หรือถ้าเกิดทิวหาแล้วเจออีกก็จะทำเพิ่มให้นะครับคลิปตรงนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับ